ขยับมาดูเรื่องราวที่ต้องบอกว่าน่าชื่นชมค่ะ คิดจะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่กายพร้อมใจเนี่ยต้องพร้อมด้วยนะคะรถพยาบาลค่ะจะไปรับผู้ป่วยปรากฏว่ารถเนี่ยติดหล่มเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่รอช้าลงไปช่วยเข็นรถเข็นเป็นระยะทางกว่าครึ่งกิโลนะคะท่ามกลางสายฝนยังไงก็ต้องพาคนเจ็บเนี่ยส่งถึงมือหมอให้ได้ค่ะ
กำลังมารับคนป่วยนะคะ นี่คือ ภารกิจ สุดทรหดรถติดหล่มแล้วครับฝนก็ตก คนป่วยก็ยังไม่ได้เอา
คุณผู้ชมคะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่รถพยาบาลเนี่ยจะเข้าไปรับผู้ป่วย ผู้ป่วยเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะอยู่ในบ้านหลังหนึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปรับอยู่ในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ปรากฏว่าช่วงที่ไปรับเนี่ยฝนตกหนักค่ะแล้วทางที่เข้าไปเนี่ยเต็มไปด้วยดินโคลนรถพยาบาลที่เข้าไปรับก็ติดหล่มค่ะพอติดหล่มคราวนี้ก็เข้าไปรับผู้ป่วยที่บ้านเนี่ยไม่ได้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาเขตอำเภออ่าวลึกก็เลยไปขอแรงชาวบ้านช่วยกันนำรถกระบะเนี่ยมาช่วยกันดึงช่วยกันลากรถพยาบาลขึ้นจากหล่ม จากนั้นเจ้าหน้าที่ไม่หยุดนะคะต้องเข็นเปลเข้าไปลำเลียงคนไข้ออกมาค่ะทีนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพอะไรก็ระยะทางจากบริเวณรถที่ติดหล่มเนี่ยไปจนถึงบ้านของผู้ป่วย
ครับ
ระยะทางเกือบครึ่งกิโลเมตรนะคะแล้วฝนเนี่ยตกลงมาไม่หยุดเขาบอกว่าตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
นางสาวนันทนาบุตรล้ำซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าว่าผู้ป่วยนั้นเป็นชายวัยหกสิบปีค่ะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะมีอาการไข้แล้วก็เหนื่อยอ่อนก็เลยนำรถพยาบาลไปยังบ้านของผู้ป่วยทีนี้เมื่อไปถึงพบว่าถนนทางเข้าบ้านเนี่ยเป็นถนนลูกรังทำให้รถเข้าไปไม่ได้ต้องเข็นกันออกมา
ครับ
สุดท้ายคนไข้ก็ถึงโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยนะคะถึงมือหมอเรียบร้อยนะคะแต่ว่าคลิปนี้คุณผู้ชมคะพอเผยแพร่ในโลกโซเชียลก็มีคนเข้ามาแสดงความชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นจำนวนมากนะคะ
อืม
ในช่วงนี้ในช่วงเขาเรียกว่ายามยากนะคะเจ็บเจ็บป่วยๆเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วย
ครับ
ครับ
ชื่นชมฮะชื่นชม
ค่ะ
ก็ต้องใช้ทุกวิถีทางอ่ะที่จะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้เร็วที่สุดนะฮะ
ทุ่มเท อืม
ค่ะ
ทุ่มเทกันเต็มที่แบบนี้ชื่นชมจริงๆนะครับ
ครับ